ศรีสุวรรณที่คนเขาเรียกกันพวกหิวแสงเนี่ยก็ไปยื่น ต่อปปช.ขอให้ไต่สวนผมว่าจริยธรรมอย่างร้ายแรงเช่นเดียวกับคุณปรินาไกรคุปอะไรต่างๆเนี่ยนะขอให้ปปช.ไต่สวนและส่งอัยการฟ้องและสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ผมว่าเอ๊ะคนนี้ มันรู้เรื่องเปล่าเนี่ยผมซื้อที่ดินตั้งแต่ปี 35นี่ปีเท่าไหร่ละ64แล้ว30 ปีแล้วนะตอนนั้นผมเล่นรับราชการตำรวจอยู่เลยแล้วตอนทิ้งหินถมดินเนี่ย ปี 2544 นี่ 64 20 ปีมาแล้ว20 ปีไปแล้วผมเพิ่งมาเป็นสสเนี่ยเมื่อปี 62 นี่เองไอ้ชาวบ้านเขาไม่มีจริยธรรมหรอกเหมือนกับผมเนี่ยก็ไม่มีหรอกจริยธรรม <laughs> ผมทำในฐานะประชาชนถ้ามาจริยธรรมก็ต้องตอนเป็นสสนี่แหละที่จะมีกฎหมาย เพราะเรื่องจริยธรรมนั้นตรงนี้ก็โอเคไอ้คนไม่รู้อ่ะจะแสรู้ไปอยู่เรื่อยก็ไปร้องว่าเราผิดจริยธรรมขอให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรต่างๆเหล่านี้นะ ซึ่งมันไม่ใช่ประการต่อมาก็คือว่าเมื่อปี 57 ใช่ไหมผมโอนที่ดินให้ลูกไปหมดแล้วผมไม่ได้ครอบครองแล้วมันจะมาร้องผมอะไรจ้ะผมในฐานะประชาชนแม้แต่คดีนี้ตอนเกิดเหตุคดีใหม่ๆที่ว่ามีการไปตรวจสอบนะไม่ใช่ตรวจสอบอย่างเดียวนะก็มีการแจ้งความดำเนินคดีด้วยว่า ผมเนี่ยทิ้งหินถมดินบุกรุกแม่น้ำแควน้อย อัยการก็สั่งไม่ฟ้องหมดแล้วนะ เหตุที่สั่งไม่ฟ้องก็คือได้รับอนุญาตถูกต้อง ตรวจสอบถูกต้องคดีมันเสร็จสิ้นไปตั้งแต่ปีเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วล่ะที่เขาสั่งไม่ฟ้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันมันก็ของเดิมแหละไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคดีมันก็จบพยานหลักฐานใหม่มันก็ไม่เกี่ยวผมเองยังคิดว่าจากคำพิพากษาศาลปกครองเนี่ยผมจะได้ที่ดินเพิ่มขึ้นมาด้วยซ้ำไปทำไมอ่ะก็ตอน เอาเจ้าของที่ดินข้างเคียง มารังวัดทั้งหมดเนี่ย มันได้45ไร่ หลักฐานที่ที่ดินก็ยังมี45ไร่แล้วออกให้ผม41ก็ขาดไป4ถูกไหมเมื่อขาดไป4เนี่ยศาลพิพากษาว่าถมเกินไป 1,500 ตารางเมตรหรือ1ไร่ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลืออีก3ไร่ ผมก็ต้องฟ้องคืนจาก ให้กรมที่ดินออกโฉนดให้ผมอีกถูกต้องไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนพวกไม่รู้เรื่องเนี่ยนะมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มันก็ไม่ใช่สมบัติของผมถ้าผมมาทำตอนเนี้ยอาจจะเป็นเหตุให้คุณร้องก็ได้ ให้เหมือนคุณปรินาเนี่ยคุณปรินาแกเป็นสสแล้วก็ยื่นบัญชีทรัพย์สิน ตอนเป็นสสเนี่ยว่าที่ดินเป็นของแกแต่ไม่ใช่ มันก็ผิดที่จะทำแต่นี่ ผมที่ดินเป็นของผมนู่น ดึกดำบรรพ์นู่นผมทิ้งหินถมดินตั้งแต่ปี 44นู่น30 ปีแล้ว
เห็นที่ฟ้องพี่ศรีนี่คือมีเรียกค่าเสียหายด้วย
คนพวกนี้ต้องสั่งสอนหน่อยความจริงผมก็ฟ้องไอ้ตัวแสบๆเยอะนะไอ้ตะพงตะพาเนี่ยที่ไม่อยู่ในระเบียบวินัยหิวแสงชอบนู่นนี่อยู่เรื่อยเนี่ยอย่างคุณปรินาก็หมดอนาคตไปแล้วนี่เดี๋ยวคุณศิระก็ต่อคิวรอถอดถอนอยู่
คุณศรีสุวรรณนี่จะมีคดีอื่นๆอีกไหมที่รอ
ถ้าจะฟ้องอีกก็จะฟ้องที่ ว่าไปแจ้งความเท็จต่อให้ปปช.
ความเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลท่านช่วยวิเคราะห์นิดนึงได้ไหม
มันก็เป็นเรื่องของ ฝ่ายรัฐบาลเขา ที่เขาจะมีปัญหาต่อกันยังไงนะเป็นเรื่องภายในของเขา เราก็ไม่รู้ลึกหรอกเพราะผมเนี่ยปกติเราก็ภาระหน้าที่การงานในตำแหน่งสสในตำแหน่งประธานกรรมาธิการและหัวหน้าพรรคมันเยอะแล้ว นะครับแล้วจะมาคอยฟ้องไอ้พวกหิวแสงนี่อีก นะอีกหลายคดีนะ เยอะมากเพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีเวลาไป ใส่ใจในพรรคอื่นเขาหรอกเขา จูบปากกันเขาจะกบฏกัน นะเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเรื่องเขานะ ก็ปกครองกันเองหรือเขามีปัญหากันเองก็เรื่องของเขา
ตอนนี้
เราไม่ไปยุ่ง
เหมือนคนมองว่าการปลดร้อยเอกธรรมนัสจะทำสร้างความปั่นป่วนในรัฐบาลจะมีผลต่อเสถียรภาพ
ไม่รู้
เพราะฉะนั้นเราเป็นรายการกฎหมายเราต้องคุยกลางๆต้องคุยกลางๆถามว่าศรีสุวรรณมีประโยชน์กับสังคมไหม มีหลายคดีที่เขาร้องแล้วก็นักการเมืองก็ต้องหลุดจากตำแหน่ง พ้นจากความเป็นสสหยุดปฏิบัติหน้าที่ผลงานเขามีครับ เราต้องยอมรับความจริงว่าศรีสุวรรณก็มีประโยชน์กับสังคมแต่ ช่วงหลังเนี่ยแกร้องเกือบทุกวันคนก็เลยหมั่นไส้ นะหมั่นไส้ศรีสุวรรณ เพราะฉะนั้นทุกคนมีทั้งความดีและความน่าหมั่นไส้อยู่ในคนคนเดียวกันผมก็รู้จัก ศรีสุวรรณดี นะครับข้อดีก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นใครดูศรีสุวรรณเนี่ยก็อยากให้มองกลางๆ ผมเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับทุกคนในรายการทนายคลายทุกข์เนี่ยผมก็รู้จักดี นะครับเพราะฉะนั้นส่วนดีที่เขาสามารถไปร้องเรียนจนคนต้องหลุดจากความเป็นสสนะและหลายคดีที่เขามีผลงานเยอะแยะนะครับ เยอะแยะผลงานศรีสุวรรณนี่เยอะนะครับในการร้องเรียนเนี่ยในที่ประสบความสำเร็จเยอะ นะครับแต่มันร้องถี่ไป นะมันร้องไปทุกเรื่อง ก็แบบที่ทนายของท่านเสรีพิสุทธิ์บอกนะเสือกไปทุกเรื่อง นะขออนุญาตใช้คำหยาบนะ ก็เลียนแบบเข้ามา ก็บางครั้งพอเยอะคนก็เลยมองว่าเฮ้ย ศรีสุวรรณหิวแสงหรือไม่ นะครับอยากดังหรือไม่อะไรต่างๆซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่ นะคุณศรีสุวรรณจะต้องถูก สังคมวิเคราะห์วิจารณ์แบบนั้นเป็นเรื่องธรรมดา นะก็ฝากไปยังคุณศรีสุวรรณก็อย่าไป คิดอะไรเยอะผมว่าคุณศรีสุวรรณแกไม่คิดอะไรเยอะแล้วแกก็ร้องแกไปเรื่อย เพราะว่าผลงานแกก็เยอะ แล้วก็คนหมั่นไส้ก็เยอะแล้วคนก็สงสัยเฮ้ยทำไมไม่ร้องฝ่ายรัฐบาลไม่ไปร้องลุงป้อม ไม่ไปร้อง ลุงตู่ ไม่ไปร้องพรรคพลังประชารัฐไม่ไปร้องไอ้คนฝ่ายรัฐบาลทำไมมาเน้นแต่พวกฝ่ายค้าน หรืออะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้อันนี้คือเป็นสิ่งที่คนก็ตั้งคำถาม ทำไมไม่ร้องเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องการแก้ไขอะไรต่างๆ พิทักษ์รัฐธรรมนูญทั้งๆที่เป็นสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ศรีสุวรรณเขา นะไม่ตอบคำถาม นะ ซึ่งไม่ต้องตอบหรอกผมตอบให้แทนเลย นะเขาก็อาจจะมองว่าเป็นพวกเดียวกับเขาหรือเปล่าผมคิดว่านะ เขาอาจจะคิดว่าวันข้างหน้าเดี๋ยวก็อาจจะได้เป็นสวไหมเขา ก็เชียร์รัฐบาลนะว่าอย่างนี้ละศรีสุวรรณ แต่ผลงานเขามีนะครับ แต่งานนี้ที่มาร้อง ท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยหรือพลตำรวจเอกเสรีเรียกขออนุญาตเรียกว่าพี่เสรีเนี่ย อันนี้มันก็เจอกับคนที่เขามีความรู้กฎหมายดีอดีตผบ.ตร.หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเขาก็เลยสวนเอาฟ้องไป ฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย10 ล้าน นะหลายๆคนถามว่า แล้วฟ้องแบบนี้จะได้10 ล้านในทางปฏิบัติไม่ได้หรอกครับ10 ล้าน นะครับนำสืบยากแต่ไม่แน่พี่เสรีเขาอาจจะมีวิธีการนำสืบมันก็เสียหาย10 ล้านก็ได้แต่ในทางปฏิบัติ ไม่น่าได้10 ล้านนะครับ แต่ถ้าสืบได้มันก็ได้ นะแต่ก็ยากอยู่ก็แล้วแต่ฝีมือ เพราะการกำหนดค่าเสียหายเนี่ยต้องกำหนดตามที่เสียหายจริง นะต้องกำหนดตามที่เสียหายจริงก็เป็นหน้าที่ของ คนที่กล่าวอ้างว่ามีความเสียหายถึง10 ล้านคือพลตำรวจเอกเสรีจะไปนำสืบ นะแต่ในทางปฏิบัติผมว่าเป็นเรื่องยาก นะครับนะแต่ก็แล้วแต่ฝีมือของโจทก์และทนายโจทก์เขาอาจจะสืบได้ก็ได้ นะแต่ยาก นะครับยากนะครับนะก็ว่ากันไปแต่ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าจะไม่ได้ก็ว่ากันไป นะครับว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่มาเล่าสู่กันฟังนะนี่อันนี้ก็คือที่พี่น้องประชาชนถามมานะ มีหลายคนถามว่าเอ๊ะแบบนี้แล้วศรีสุวรรณนี่เขาจะ หยุดไหมอ๋อเขาไม่หยุดนะครับเขาก็ร้องเรียนเหมือนเดิม ร้องเรียนทุกวัน นะครับการร้องเรียนก็ดีอย่างนะเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน นะครับแต่ว่าเรื่องที่ร้องเรียนต้องเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าไปใส่ความเขานะไปบิดเบือนนะไปแต่งเติมไปอะไรอันนี้ก็อาจจะเป็นการแจ้งความเท็จ หรืออาจจะเป็นการหมิ่นประมาทผู้อื่น นะแต่ความผิดมันเล็กน้อยเป็น นะแต่การแถลงข่าวเนี่ยมันเป็น ความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะครับนะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะครับอันนี้ก็ให้ความรู้กันใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีหมิ่นประมาท นะมีข้อสงสัยก็ นะก็ inbox มาได้หรือมีเบอร์โทรอยู่หน้า Facebook YouTube มีอยู่แล้วก็โทรมาสอบถามนะคดีหมิ่นประมาทเป็นคดีเล็กๆน้อยๆเป็นคดียอมความได้ และในทางปฏิบัตินะศาลท่านก็รอการลงโทษ นะมันไม่ค่อยมีคดีไหนต้องถึงขนาดติดคุกติดตารางนะครับอันนี้ก็ฝากไว้บางคนตกอกตกใจเดี๋ยวต้องติดคุก โทษสูงสุดมัน2 ปีปรับสูงสุดมันประมาณ 200,000 หรืออะไรประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ นะแต่ในทางปฏิบัติศาลคง ไม่ได้ลงโทษอะไรขนาดนั้น นะนักข่าวเจ้าของสำนักข่าวนะครับ หนังสือพิมพ์โดนฟ้องทุกวัน มันยังไม่มีใครติดคุกหรอกครับ นะเข้าใจฮะนะผมเองก็ยังโดนฟ้องหมิ่นประมาทอยู่2 คดีผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็สู้กันไปถ้าผมผิดก็รับโทษก็คงรอการลงโทษเพราะเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องการแสดงความคิดเห็น ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ที่รัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้ นะครับ นะเพราะนั้นใครจะโดนแจ้งความหมิ่นประมาทดารานักร้องนักการเมืองแจ้งความอย่าไปตกอกตกใจครับ นะบางคนบอกต้องไปกราบเท้าไว้โอ้โหไม่ต้องถึงขนาดนั้นแล้วครับ นะ ถ้าเราทำผิดจริงไปด่าเขาไปศาลแล้วก็รับสารภาพประจบแค่นั้นเองศาลก็รอการลงโทษจ่ายค่าปรับ นะศาลทั่วไปเท่าที่ผมเห็นก็ประมาณ10,000 20,000ก็จ่ายค่าปรับไปแค่นั้นแหละไม่มีก็ผ่อนชำระจบ มันไม่ต้องอะไรโอ้โหดารานักร้องคนดัง นะไปฟ้องร้องแจ้งความหมิ่นประมาทอะไรต่างๆนะครับทำผิดจริงก็รับสารภาพ นะสู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณจบ แค่นั้น